สวัสดีครับ ผมนายศุภวิชญ์ แป้นอาทิตย์ B6509583
Preliminary Unit Operation and Process Water Supply Process น้ำผิวดิน Screening Presedimentation Aeration Absorption Prechlorination น้ำใต้ดิน Aeration เนื้อหา Screening Presedimentation Aeration Absorption Wastewater Treatment Process น้ำเสียชุมชน และน้ำเสียอุตสาหกรรม Screening Shady Grit Removal เนื้อหา Screening and Shady Grit Removal Equalization Screening ตะแกรงหยาบ Closed Barrel ป้องกันขยะชิ้นใหญ่ เช่น กิ่งไม้ ท่อนไม้ มักมีช่องตะแกรงกว้างถึง 3 นิ้วหรือ 75 มิลลิเมตร ควรมีกลไกในการดึงขยะออกจากซี่ตะแกรง ตะแกรงละเอียด Fine Screen มักติดหลังจาก Coarse Screen ใช้ดักขยะชิ้นเล็ก เช่น กิ่งไม้ ใบไม้ ปลาเล็กๆ มักมีช่องตะแกรงขนาด 3/8 หรือ 1/2 นิ้ว หรือ 10 ถึง 13 มิลลิเมตร Presedimentation น้ำผิวดิน หรือน้ำจากแม่น้ำ มักมีความขุ่นหรือโคลิฟอร์ม จึงต้องทำการตกตะกอนบางส่วนออกไปก่อน ถังตกตะกอนขั้นต้นจึงมักเป็นถังคอนกรีตสำหรับพักน้ำให้มีเวลาการตกตะกอน ก้นถังเป็นร่องลึก หรือมี Hopper Chest เพื่อให้สามารถกำจัดตะกอนออกจากถังได้ง่าย Aeration ชนิดการทำ Aeration Gravity Aerator Cascade Aerator Spray Aerator Pressure Diffused Air Aeration System Mechanical Aerator Aeration แบบ Cascading แบบขั้นบันได ควรยกระดับน้ำเริ่มต้นให้สูง 0.9 ถึง 3 เมตร ควรมีตาข่ายหรือกรงปิดเพื่อป้องกันนกและแมลง Aeration แบบ Tray วงเล็บ ถาดหลายชั้น แต่ละชั้นหนา 200 ถึง 300 มิลลิเมตร ในแต่ละชั้นจะมีเซรามิกหรือหินเป็นตัวกลาง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 ถึง 150 มิลลิเมตร แต่ละชั้นห่างกัน 0.5 เมตร Hydraulic Loading อยู่ในช่วง 40 ถึง 200 ลิตร per minute ต่อตารางเมตร Aeration แบบ Spray Nozzle ต้องมี Head และพื้นที่เพียงพอ Nozzle Orifice ทั่วไปขนาด 24 มิลลิเมตร ได้ Flow Rate 65 1 ต่อวินาที ที่ Head เท่ากับ 70 กิโลปาสคาล Aeration แบบ Diff Flume Complex Air Tank มักใช้ในการเติมอากาศสำหรับน้ำเสีย ความลึกถัง 9-15 ฟุต กว้าง 10-30 ฟุต Diffuser จะติดตั้งที่ก้นถังโดยใช้ Airflow 0.005 ถึง 0.2 ฟุตลูกบาศก์เมตร แทงก์แกลลอน การเติมอากาศแบบนี้มักจะมีประสิทธิภาพสูง เนื่องจากมี Contact Time สูงกว่าแบบอื่นๆ Screening and Shredding มักใช้กับน้ำเสียชุมชนและน้ำเสียอุตสาหกรรม ใช้ในการกำจัดของแข็งขนาดใหญ่ เช่น กิ่งไม้ ชิ้นส่วนพลาสติก เศษผ้า มีทั้งสกรีนแบบ manual และสกรีนที่มีกลไกการกำจัดขยะออกจากตะแกรง Manual Screening ซี่ตะแกรงควรห่างขนาด 25-50 มิลลิเมตร และติดตั้งเอียง 30-45 องศา แบบจากแนวราบ Mechanical Screening ซี่ตะแกรงควรห่างขนาด 12-38 มิลลิเมตร และควรติดตั้งเอียง 45-90 องศาจากแนวราบ ใช้ตั้งเวลาในการทำความสะอาด หรือเมื่อ Head มากกว่า 2 หรือ 50 มิลลิเมตร Grit Removal มักใช้กับน้ำเสีย หรืออาจใช้ในน้ำเสียอุตสาหกรรม ใช้ในการดักกรวดทรายหรืออนุภาคที่หนัก เช่น เปลือกไข่ เศษกระดูก เม็ดกาแฟ วัตถุประสงค์ของ Grit Removal เพื่อใช้ป้องกันไม่ให้ปั๊มเสียหายในยูนิตถัดไป ป้องกันไม่ให้เกิดการสะสมของตะกอนในถังเติมอากาศ ป้องกันการอุดตันในเส้นท่อ ประเภทของถัง แบบน้ำไหลแนวนอน Horizontal Velocity Settling Chamber แบบมีการเติมอากาศ Area Grit Chamber Grit Removal การวัดอัตราการไหลของน้ำเสียเข้าระบบด้วยเวียร์ มักใช้ติดตั้งหลัง Grit Chamber ก่อนเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสีย 1. Partial Flume 2. Open Tunnel Weir 3. Vennard Weir 4. Rectangular Weir Flow Equalization ถังปรับสมดุล เป็นยูนิต หลังจากสกรีนและ Grit Chamber จุดประสงค์เพื่อให้น้ำเข้าระบบด้วยอัตราการไหลที่คงที่ และมีคุณค่าคุณภาพน้ำที่คงที่ โดยรับรองลักษณะน้ำเสียที่เข้าสู่ระบบแตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา ลดความแปรปรวนของอัตราการไหล ไหลมากบวกไหลน้อย เท่ากับไหลคงที่ เข้มข้นบวกเจือจาง เท่ากับกลาง กรดบวกด่าง เท่ากับกลาง Equalization Tank ช่วยให้มีระบบมีขนาดเล็กลง เนื่องจากอัตราการไหลจะเป็นอัตราการไหลเฉลี่ย มักมีการเติมอากาศเพื่อให้เกิดการผสมเป็นเนื้อเดียวกัน และไม่เกิดภาวะ Anaerobic Neutralization น้ำเสียอุตสาหกรรม มักเป็นกรดหรือด่าง ดังนั้นการมี Neutralization Unit จะช่วยปรับค่า pH ก่อนเข้าระบบบำบัด ทำให้น้ำที่เข้าสู่ระบบบำบัดมีค่า pH ที่เหมาะสมกับยูนิตถัดไป หากยูนิตถัดไปเป็น Biological Flow Phase ค่า pH ที่เหมาะสม ควรอยู่ที่ 6.5 ถึง 9.0 ช่วยให้ประหยัดค่าสารเคมีในการบำบัดในระบบถัดไป Neutralization ปฏิกิริยาการ Neutralization ด้วยกรดและด่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นระบบควรมีการกวนผสมที่ดี มีการติดตั้ง pH sensor ในตำแหน่งที่เหมาะสม และสะท้อนค่าที่แท้จริง ค่า pH ที่ได้จากเซ็นเซอร์จะเป็นตัวกำหนดการฟีดกรดและด่าง